มาจอดกว้างเหมือน
ส่วนผักเนี่ยถ่ายวิดีโอตั้งกันไอ้เรื่องผมจอยตรงเป็นเนินนะ เป็นเนินเดี๋ยวก็ทำนู้นไหม
ครับ
มันแบบทำภาพยนตร์หนังได้ สวนผักไปทุ่งสง ตรงที่ทำแบบเนินนะเนี่ยที่แบบแยกทำนู้นไหม กล้องมีสวยนะมันเมฆมันนั่นแหละ
ครับ
บางทีแล่ไว้แล่ไว้คนอื่นในเฮ็ดตอนนี้ แฟนไม่ว่อนมาคนดูไม่ อัปเดตนุ่นไหว บางคนไม่ว่าไปไหนอยู่ในบาร์แล้วก็
เขาจะไม่รู้ไง
ไม่รู้โอ้
ก้นๆก็จริงแล้วแต่ถ้าว่าเขาไม่เคยได้
ก็ไม่ไปไหนก็
ออกมาสัมผัส เส้นทางที่ว่า
อืม
บางทีก็มาหาเจ้าว่าฝนตก
อืม
บางทีบางคนอาจจะแดดจ้าอะไรมันก็
เหตุการณ์ไม่เหมือนกันบางทีมากลางคืนบ้างมากลางวันบ้าง
เหตุการณ์ ครับ
แล้วก็อันนี้กันนะ แต่มันมีความสวยงามของบนถนนนะมีเยอะวิวทิวทัศน์มีเหตุการณ์มีแบบ
ครับ
ดวงอาทิตย์ตกและมีแบบความสวยงามแบบข้างทางมีคนปลูกต้นไม้มีคนปลูกนู่นนี่แบบ มันมีเหตุการณ์เนี่ยเยอะ
มันแล้วแต่นะมันแล้วแต่
แบบ คนมุมมอง
มุมมองของแต่ละคน ถนนแต่ละเส้นแต่ละสายนี่มันจะมีความ
เป็นอะไรอะ พุ่งออกมาเลย
จะมีช่วยความสวยงามในตัวมันอยู่แล้ว
นี่ขนาดแบบ ถ้าผมคือผมชอบลักษณะแบบผมแลภาพยนตร์หนังอ่ะ มันห้ามุมบนนู้นนี่โอ้แบบโดดไปในมาเดี๋ยวรถฟ้านะห้ามุมในบนนู้นนี่ แล้วมันบางทีทำได้คือมันต้องใช้ว่าคิดนะจากกล้องไปถ่ายนู่นหลับวิ่งผ่านปุ๊บเดี๋ยวออกอย่างมัน
จากคลอง
ก่อนนู้นก็สวย
บ้านอยู่ตรงนี้เอาไม่ชอบไม่เอาผ่านปิด
เห็นไหม
กัน
นู่นได้ละนะ อุบัติเหตุ เนี่ย ตกข้างทาง ออกไปจอดไอ้เนี่ย ไปจอดเป็นไม่ได้ดินนะ เนื้อมั้ง
หรือว่าจอได้ผ่อน ล็อก อยากจะจอดตรงนี้แหละแต่ว่าทางเข้าก็เลยล็อก ว่าภายใน
บางที่ มันมีพุ่มไม้พุ่มอะไร คือจอดข้างบนนั้นเนี่ยมันยามาตอยมันดีว้าเนี่ยบางคนไปจอดเพื่อรถมาโดนทุกชนก็ไปเหยียบยาใช่ไหม บางที่ยาตรงนั้น เขาไม่รู้ว่ามันมีดิน
พื้นที่
เรื่องห้าไม้ดิน เดี๋ยวเอาไป
บางทีเราว่างดีนว่าจอดได้ผ่อนไปว่า
สมมติว่าห้าไม้ดินมีแต่โลงพลิกบางบนเห็นบ่อยเห็นบ่ ไอ้ยามันบังไงมันดูว่าแบบมีดินมีอะไรนะยามันก็สูงมันก็อะไรแบบมันน้ำไม้ดิน
ครับ
ยามันขึ้นมามันแหละสูงมันอะไรมันก็มีดินแล้ว
เรามองวันนี้มันเมื่อ
เนี่ยตรงนั้นผมชอบอ่ะผมนั่นแหละผม แล้วก็กฎหมายคือลักษณะเนี่ยแบบเนี้ยมาตรฐานคือตรงกลางห้ามไม้ต้นไม้อะไรนี่คือทำเหมือนต่างประเทศโออเมริกาเนี่ยแบบเนี้ยมาตรฐาน
มาตรฐาน
ที่มันขึ้นมาพอได้มาคือ เพื่อเป็นแบบเขาเรียกนะ เบี้ยสะสมของต้นไม้ขึ้นทางสามารถแบบ
คือว่าจะหวังพึ่งผลประโยชน์กับต้นไม้กับสิ่ง
อืมอืม
ความสวยงาม
อืม
แต่ผมมองก็
กันชนได้กันนู่นกันนี่แต่ว่าแล้วคือเรารีต้นไม้มันมากมากขึ้นมากอายุมากขึ้นมันแก่พอแก่แล้วมันล้นมากกิ่งไม้มันล้นมาเดี๋ยวมาเป็น
คนเสียทีนี้
ต้นเสีย
มันกระดูก
เขาเลยตัดรู้สรุปว่าเขาเลย พอที่ออกอ้ามาเลยนะคือรุ่นมาตานั้นนี่เขาเหลือออกเลยนะรุ่นหลัก ที่ผมบอกนะคือพอ2 ปี20 ปีต่อไปเขาจะเอานุ่น อัปเดตเป็นสี่เลนอัปเดตเป็นสี่แยกเป็นคอนกรีตแล้วก็อัปเดตต้นไม้ต่างๆเอาไว้หมดคือ
วิสัยทัศน์
ถ้าไม่เป็นใช่ใช่
การมอง
คุณต้องมีโครงการอะเนื้อไหมเนี่ยสวยอย่างนั้น ถ้าคุณแบบไม่คิดเรื่อยๆคุณก็เหมือนจำเจเหมือนเดิมอ่ะคนต้องคิดนู้นคิดนี่มั่ง ถ้าเบื่อก็ได้ให้มีแบบเฮ้ย ให้มีแบบงบประมาณมาให้มีแบบ เพิ่มนู่นเพิ่มนี่
ว่าจะได้ดึงงบประมาณมาก็จะได้
ใช่ บางทีนี่นะครับเขาเอาแบบยางมาต่อไอ้เมียนี่แบบยางมันทำให้เป็นแบบ ระนาดให้เป็นแบบความเร็วแล้วเนี่ย เขาทำดีเหมือนกันนะถ้าไม่ขีดนั่นคือไม่ได้อะไรเลยไงไม่ทำอะไรเลย แบบเดิมๆไง
ผลผลิต วัตถุดิบบ้านเรามันเยอะแยะไง
อืม
เรา แปรรูปวัตถุดิบของเรา
ยางก็ทำยางก็ค่ายได้นะเออถ้าไปทำโรงงานทำทุ่งมืออย่างเดียวไม่ได้
มัน ทำอะไรที่ว่าได้ดีมันได้ทั้งหมดเลยไง
อืม ยาง
กับอย่างนี้มันจะเป็นอะไรที่ว่าแปรรูปได้ทุกอย่าง
อืม ทำเราอีกอืม
ตั้งแต่เฟอร์นิเจอร์ยันผืนถนน
อืม อืม
ของใช้ต่างๆอะไรแบบนี้
อืมกันชนกันอะไรกัน
ครับใช้ได้ทั้งหมด
กระแทก
แต่บ้านเรามันปิดกั้นในของพวกนี้ลิขสิทธิ์ของพวกนี้มันจะปิดกั้นไว้
อืม อืม
เลยคนอะไรก็ไม่ทำนะ
ซื้ออย่างเดียวเราไม่ค่อยคิดไงอืม
ทั้งที่ว่าคิดได้ทำได้เหมือนเพื่อนเก่งกว่าเพื่อนเรา
อืม
แต่ว่าจะไม่ค่อยทำกัน ไม่ได้
อืม
คิดอะไรแปลกๆมาไม่ได้ เมืองนอกไหมนะรถนี่ ก็ทำออกมาใช้เก้ได้ตามจดทะเบียนได้ตาม
ได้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 
ถูกต้องตามกฎหมายก่อนอะไรอะ
อืม
เพราะว่าเขาส่งเสริม
อืม
เขาส่งเสริมความคิดไอเดียของ
ของคุณอืม
คนของเขา
เขาไม่ได้กีดกันไง
เขาไม่ได้กีดกันว่า ต่อไปนี่
เฮ้ยความคิดอืม
จากนั้นนี่เราคิดได้แค่นี้ต่อไปจะต่อยอดไปลุ้นต่อลุ้นลุ้นต่อลุ้นนี่
ใช่ใช่
ยกตัวอย่างง่ายๆคือฮาร์เลย์เดวิสัน
เออ
อันนี้คือว่าทำรถ
ถ้าคิดเองเลยนะถ้าคิดเองทำเองปุ๊บชอบแบบนี้ทำสายแบบนี้ปุ๊บ
ครับ
กลายเป็นโรงงานกลายเป็นแบบเนี้ยคนชื่นชอบร้านนี้เยอะ
เอาสไตล์ของตัวเองมาใช้
อืม
เนี่ยอยากสร้างรถคันหนึ่งนะมันได้มันดี
อืม
ทำมา
มันเยอะๆเสียงเพราะๆแนนแล้วเนี่ยใช่ไหมแล้วก่อนนี่เขา ผลิตที่อเมริกาพออเมริกาขึ้นค่าแรงไอเนี่ยค่าเสียภาษีเล็กกันเขามาที่ประเทศไทยบางหมดเลย ได้ข่าวแบบผลิตขายเลยนะ
ครับ
แต่คนไทยก็ชอบนะสไตล์นี้โอ้โหแบบ ได้ราคาแบบไม่แพงอะ ราคาแบบจาก3 ล้านก็เป็นแบบ2 ล้านหรือว่าล้านแสนล้านห้าแล้วเนี่ยเออมันก็จะ
หลาน ว่าอะไรแบบนี้จับต้องได้
อืม
ที่ก่อนเรามาคิดว่าซุปเปอร์คาร์บ้านเราก็เอามาเคบเนตอยู่กัน
อืม
ที่อาทิตย์ลานตามที่ทิพลานแบบนี้นะ
ก็มันมีมันอยู่ที่คนคิดแต่คนคิดโอ้ยคือโรงแรมมันคือแบบ โรงงานมันมาแบบ ไม่ชอบอ่ะนึกออกไหมเราชอบแบบสายเราอะ แบบดิสมันย้อยอย่างนั้นโหแบบโล
ซุปเปอร์คาร์เราไม่คิดเลยว่าบ้านเรามันจะมีวิ่งกัน
วืดวืด
พอจริงว่าจังเข้าไปในกรุงเทพนี่มีสถานที่ที่ว่าจอดซุปเปอร์คาร์
อืม ครับ โอ้ย
เข้าไปดูเลยจ้ะ มีแต่ซุปเปอร์คาร์ล้วนๆคิดได้นะ
แล้วก็ตายตุนห่างอะนะเออเฉพาะนี่ดึงดูให้คนเข้าไปเที่ยวคนแบบให้คนแบบยังเบียร์เข้าไป
ครับ
ไปท้ายหรือท้ายนั้นแต่ตายตุนนั่นนะตายตุนในตาย
ซึ่งเข้าไปถึง ไอ้โม่นี่ไม่นั่งทำอะไรมันไปนั่งกินกาแฟในลานจอดรถข้างลานจอดรถนะ
อืม
มันไปนั่งกินกาแฟกันบอก
ไปเลยไปเลยเออสุดยอด
เนาะเอ๊ะ
เขาอยากให้คนอื่นมาเดินอะไรของหลอดเขาหลอดเขาด้วยอ๋อนี่ความภูมิใจของคนดีนะดีแต่ว่าไม่รู้รวยจริงไงบางทีแบบ เหรียญดันดันไส้เทาบางไส้ดำบางทีแบบมารวยจริงก็ไม่เผื่อใช่ไหม
ไอ้คนที่ว่ามันรวยๆอย่างพวกดาราอย่างพวกลูก
อืมงานไม่เผื่อ
นายอ้างลูกอะไรพวกนี้มันทำได้
อืมใช่มันมีรวยจริง แต่แบบนี้กันแล้วจะว่าแบบเฮ้ยรวยไปจริงหรือว่าต้องไปเอา เป็นสวนนะ
ครับ
ราคาตู้ราคาแบบคือแบบเอาอะไรมาทำประกอบเป็นรถยนต์เป็นรถผู้การมันก็ฉลาดเหมือนกันนะ
นั่นแหละ คือสั่งติดชนมาเลย ต้องการ
ไม่ได้บ้านต่างคันบ้านต่างคันในปุ๊บต้องเสียภาษี
ต้องเที่ยววันนี้
ความคิดก็ดีอ่ะ
แต่ว่ามันไม่ถูกต้อง
อืม
ที่กระบี่ลูกคนเดียวว่าลูกคนดังๆนะ
อือฮึ
เก้ลัมโบกินี่เก้ปอร์เช่เก้
ก็เหมือนตัวนะตัวจังหวัดนั่นนะจังหวัดเออตัว แต่ตายนี่เว้น
ขับเล่นกันอยู่รออีก รถ
เดี๋ยวน้ำมันนั่งกินมาว่าน้ำมันกินที่ได้ป่ะอ๋อ ไม่รู้หรอ
มันก็มันแล้วแต่นะก็ปันว่ามาปนี้มันก็
อืม บางคนนั้นไปเอานั้นไอเนื้อหมูเนื้อไปย่างกันแล้วกัน คือแบบเขาไม่ได้กินเขาแบบ
เขา
แลกความอันนี้ความแรงของแบบ ที่ปลายท่อไฟออกใช่ไหม เขาก็เรียกว่าเออกินได้ไหม
ก็รถกันตะวันกินเลยเราที่จ้องจูบ
อืม อืม
ไปจูบ ไม่เล่งเลยนะ
อืมแรงเลยแล้วก็อย่างคือบางคนแบบ เช้งเงินมา ไฟไหม้เครื่องอะไรออกข้าว
เกี่ยมกันชุด
แม้คือให้จอดจอดได้เฉยๆแต่แรงงั้นแบบมันมีไฟออกปุ๊บได้อย่างอันนู้นอย่างเหนือนู่นเลย คือแบบโหแบบ
เยอะ เยอะแยะมันตั้มกันแบบว่า
คนอย่างเบียร์อืม
ลูกคนอย่างเบี้ยเราอย่าไปคิดมันนะว่าคนรุ่นนั้น
อืม
ใกล้จะไปทำอะไรมันได้อ่ะ ขนาด
ใช่ใช่
หลอดมันไปซื้อมากันนึงตามที่นี่ปลานมันนี่
อืมผมเรียน35 ล้านก็รีบล้านแต่รุ่นล้านเนาะ ทุ่งสงดิน ถ้ามันจันร้อยนะ
ทีนี้มันก็จะ ป้องกันการไหล แต่ถ้าว่าคิดได้ดีแล้ว
แต่ เป็นหินนะมันไม่ได้เป็นไม่ใช่เป็นดินนะ
ครับแต่ถ้าว่าคิดได้ดีแล้วนะต้นไม้มันก็อยู่ตามภาษามันก็
อืม
ดีอยู่แล้ว อันนี้คือว่าต้องการเดี๋ยวจะซิลจะเอาไปเรื่อยๆตัดไปเรื่อยๆตัดไปเรื่อยๆตัดไปเรื่อยๆ
เขาชื่อหนาว อืม รถเครื่องอินดูนะ โมกไม่ใส่ต่อใส่แมส กลัวโควิดแต่ไม่กลัวไม่ได้ขึ้น เราเอาพูดเดี๋ยววินเราวินชน มันเลยวิวสวยกันนะมีปั๊มอยู่ติดกับนี้
ครับ
เขานี่แต่ว่านั้น
มันจะ นั่นไปอีกแบบ
อืม เอาเลือกไปเนี่ย อินดู เราเล็กไงพอเดี๋ยว เหมือนกับเราขับรถเราเป็นคนขับรถเครื่องกันดีเป็นเบียร์กัน
เราต้องนึกถึงใจของใจเรา
อืม
คนเนี่ยถ้าว่ามีความคิดนะเราก็ไม่จะมีความคิดที่ดีอะไรมากมายแต่ถ้าว่าเขามีคนที่ว่ามีความคิดมันก็เล่าวัน
อืม อืม อืม
ว่ามันน่าจะดีว่าที่ว่าเป็นอยู่ในขณะนี้ บางคนขับรถนี่เอาไม่ได้เลย
บางคนนี่คือ เฮ้ยพอได้ขับนี่บางทีเฮ้ย ใช้วิญญาณแบบรถแข็งก็เนอะมาต่างๆตัวเองไม่ได้รถแข็งเหมือนรถเครื่องเหมือนกันนะโม่เด็กว่าบึงสร้างไหมบึงนั้นไหมบึงอะไรรถไหมกับโม่เด็กว่าที่เราเหมือนกัน โอ้พอสักพักมันก็เบื่อบางทีแบบเอ๊ะ กับระยะยาวนะบางคนแบบวิ่งบ่อยเหมือนกับรถบัสบางคนรถคิวรถตู้วิ่งบ่อยเขารู้เหตุการณ์ไง เขามีประสบการณ์แล้วก็อย่างคือเขาไม่อยากเกิดอุบัติเหตุไงเดี๋ยวพอเกิดอุบัติเหตุปุ๊บรถบัสต้องมาซ่อมคนขับต้องเจ็บด้วยอย่างคือใช้เวลาหน้าหลายนะ
ปัญหามันเยอะ
อืม
ที่ตามมา
ไม่ใช่ซ้อมแป๊บเดียวเป็นทันไหมไม่ใช่ อืม อืมโอเคถึงแล้วนะครับ มันสวยเหมือนกันนะผมบอกแบบมันเหมือนกับอวกาศเหมือนกับเรือมา
มัน
มัวตัวแต่คือว่าสุดยอด
เออมันเราเล่บันนี้มั
อืม
นเป็นไรที่ว่า ตัดจะไม่ขึ้นนะ
อืมใช่ใช่
ตัดจะไม่ขึ้น แต่ถ้าว่า
ไปทางนี้นะ เออมาทางนี้บ้าง